ดีใจมากครับ ได้มาพบเรื่องราวดีๆที่นี่ คุณยายอยากได้เงินนะครับ ก็เพียงแค่ขับรถน้อยๆ แปะกระปุกตรงนี้ครับ มาถึงที่ก็นำมาแลกเงินได้เลยครับ มาดูเรื่องราวกัน
ตอนเย็นสิ
สิบลิตรบ่
จ้ะ
อ๋อ ลิตรเท่าไหร่จ๊ะ
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทนะครับคุณยาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ใหญ่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ตั้งสหกรณ์
ยี่สิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่ตั้งสหกรณ์เลยแม่ใหญ่เนาะ
ค่ะ
เออแม่ใหญ่ชื่อแม่ใหญ่ยังครับ
ปูค่ะ
แม่ภูนะ
ค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราซื้อขายนี่ตัวเท่าไหร่ครับลูกวัวนมเนี่ย พันห้าร้อย ก็ถือแท้อีดีป่ะ ทำไงให้เขาไม่ไม่ไม่โมโหครับ อารมณ์ดีครับ
เปิดเพลงค่ะ
จริงๆเหรอครับดูกันเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีค่ะค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ่อโต๊ะนะคะ ผู้ช่วยโต๊ะค่ะ
ได้อ่าอยากรู้ว่าที่นี่เนี่ยสหกรณ์โคนมนะครับ เปิดหรือบริการมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อเริ่มต้นเมื่อปี สองห้าสองแปด ค่ะ แล้วก็จดทะเบียนสหกรณ์ปี
ครับผม
สองห้าสามห้าค่ะ
ตั้งแต่สามห้าเนาะ
ปัจจุบันสมาชิกส่งน้ำนมดิบ หนึ่งร้อย คนค่ะ
หนึ่งร้อยกว่าคนเลย
ค่ะ
นับเป็นครัวเรือนหรือฟาร์มครับร้อยคน
เป็นครัวเรือนค่ะ
เป็นครัวเรือนนะเรื่องราวดีๆเริ่มตรงนี้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยโต๊ะครับที่ช่วยนัดหมายเจ้าของฟาร์มที่กำลังจะมีการรีดนมวัวพอดีครับ พื้นที่ให้บริการ สิบ อำเภอของสหกรณ์โคนมวาริชภูมินะครับ มีวัวในขอบเขตให้บริการมากกว่า สามพันห้าร้อย ตัวนะครับผม และก็นี่คืออีกฟาร์มหนึ่งครับที่สงบร่มเย็นมากณบ้านโคกตาดทองชื่อว่าจุฬารัตน์ฟาร์มครับ ดูครับถ้าเรามาตามทางเนี่ยจะเห็นว่าเป็นทางดินแดง อยู่ในป่าใกล้ๆกับภูเขา ดูบรรยากาศท้องทุ่งอย่างนี้นะครับ พวกเราเห็นแค่นี้แต่พอมองด้านซ้ายด้านขวา โอ้โห กลายเป็นฟาร์มโคนมขนาดใหญ่ครับ ดูสิครับ มีปุ๋ยมากมายก่ายกองอุดหนุนได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ พระเอกนางเอกวัวนม เยอะแยะเลยมาแล้วครับ มาดูเรื่องราวกันเลย อันนี้ชุดอะไรจ๊ะเนี่ย
เตรียมชุดเตรียมชุดรีดนมค่ะ
ชุดรีดนมนะ อ๋อ ต้องสวยขนาดนี้เลยครับรีดนม
ค่ะสวยแบบนี้เลยค่ะ
<laughs>
<laughs> นมถึงออกเยอะค่ะ
เหรอครับ โอ้โห อ่ะแล้วนี่คืออะไรครับ ชื่ออะไรลูกตัวเล็กชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือแดนเซอร์
สวัสดีค่ะ
ชื่อธัญญาเหรอจ๊ะ โอ้โห นี่นะครับ น้องธัญญา บรรยากาศน่ารักมากๆเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นง่ายๆนะครับ คุณเอื้องสวัสดีครับเป็นทางการนะจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเอื้องขั้นตอนการรีดนมวัวนมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อมีล้างทำความสะอาดค่ะแล้วก็เช็ดเต้าค่ะแล้วก็รีดนมได้เลยหลังจากนั้นก็มีการจุ่มเต้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ
อ๋อ ทำไงให้เขาไม่ไม่ไม่โมโหครับ อารมณ์ดีครับ
เปิดเพลงค่ะ
จริงๆเหรอ
ค่ะ ค่ะมีชื่อค่ะทองมี
มาต่อเลยครับ
อ่าบุญหลายคำเพ
นี่คือต้นทางของนมตราวาริชนะครับ จากหยาดเหงื่อและแรงใจของเกษตรกรครับ เห็นโลโก้นี้ตรานี้อย่าลืมอุดหนุนครับ มาดูเรื่องราวของการผลิตนมคุณภาพดีนมตราวาริชกันต่อครับ ที่ฟาร์มคุณเอื้อง อันนี้คืออะไรจ้าข้างบนเนี่ย
อ่าเป็นเป็นเป็นเครื่องค่ะต่อจากเครื่องมาคือสายลมค่ะ
ท่อลมใช่ไหมครับอ๋อ
ท่อลม ค่ะ เปิดเลยเนาะ
เปิดเลยจัดเปิดเลยจัดทำตามสบายนะไม่ต้องขอพี่นะ
ค่ะ
เป็นความจำเป็นนะครับที่ต้องรีดน้ำนมวัวทุกๆวันครับ ไม่อย่างนั้นเต้าอักเสบครับ แล้วก็น้องวัวก็มีความสุขด้วยครับเราเองก็ได้น้ำนมคุณภาพดีเข้าสู่สหกรณ์โคนมวาริชภูมินะครับ
แสดงครับเอาเครื่องใช้เครื่องเลยนะครับ อ๋อ auto เลย auto เลย
น้องเอื้องเห็นเด็กๆอย่างนี้เนี่ยอายุการทำงานนะครับ มากกว่า สิบ ปีทีเดียว ตั้งแต่เรียนจบมาน้องก็บอกว่าทำงานอยู่กับบ้านครับ และมีชาวบ้านที่ทำงานอยู่กับบ้านนะครับ ทั้งเด็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่อีกมากมายหลายครัวเรือนครับ เป็นอาชีพที่มีความสุขอยู่กับบ้านได้เงิน ดังนั้นครับอย่าลืมครับ อุดหนุนน้ำนมคุณภาพดีของนมตาวาริชจากสหกรณ์โคนมวาริชภูมินะครับ ก่อนจะไปดูที่สหกรณ์มาดูเรื่องราวที่ฟาร์มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ผมมาดูกันเลย น้องทักมีชื่อยังตัวนี้
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับเพิ่ง
ยังไม่มีชื่อเลยนะครับวัวน้อยครับ ถ้าเกิดเราซื้อขายนี่ตัวเท่าไหร่ครับลูกวัวนมเนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณพันพันห้าร้อย
พันห้าร้อยก็ถือแท้อีดีบ่
อย่างนี้ครับ
พันห้านี่บ่
พันห้าถึงสองพัน
โอ้เดี๋ยว
ถ้าตัวเมียก็อาจจะสองพัน
อุ้มไปได้เนี่ยพันห้าเนี่ย <laughs> เฮ้ยก็ถือแท้ถูกนะครับพันห้าถูกนะ เออน่ารักมากเลย พันห้าถึงสองพันบาทนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ เจ็ดวันเนาะกำลังน่ารักเลยยังมีชื่อเลย น้ำนมจากแม่วัวนมคุณภาพดีนะครับ ส่งตรงมาที่สหกรณ์โคนมวาริชภูมิแห่งนี้เลยครับ โรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับ ดังนั้นถ้าเราซื้อนมที่นี่ผลประโยชน์ถึงชาวบ้าน แน่นอนเลยครับ ใครต้องการจะเป็น dealer หรือมาเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือซื้อไปทำบุญซื้อไปจัดกิจกรรมเยอะๆ หรือซื้อไปขายที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ติดต่อได้โดยตรงเลยครับที่ Facebook Fanpage ที่ผมจะให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ นี่คือผลผลิตจากชาวบ้านถึงมือพวกเราโดยตรงครับ ถ้าเห็นนมตาวาริชเมื่อไหร่อย่าลืมนะครับ อุดหนุนกันเลยครับ มาฟังเรื่องราวดีๆกันต่อเลย คุณนางตรงนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นการ packing ค่ะ ในส่วนของเครื่องบรรจุมาถึง packing สามสิบหก สามสิบหก กล่องเล็กต่อหนึ่งกล่องใหญ่ค่ะ
หนึ่งลังเนาะสามสิบกล่องนะครับ
ค่ะหนึ่งลัง
ส่วนใหญ่ไปขายที่ไหนครับตรงนี้
ส่วนใหญ่ของเรานะขายทั่วไปค่ะ ถ้าเป็นนมโรงเรียนก็จะขายในสัดส่วนของนมโรงเรียนที่เราได้ แต่ว่าถ้าเป็นนมพาณิชย์ก็จะเป็นการตลาดทั่วไปก็คือทั่วประเทศ
แสดงว่าใครๆก็ติดต่อสั่งซื้อที่นี่ได้ใช่ไหมครับถ้าจะเอาไปขายเนาะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ได้เลยครับผมเยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อนางนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายโรงงานของ
ได้
สหกรณ์โคนมวาริชภูมิค่ะ
สหกรณ์ คุณนางครับ นมของเราเนี่ย ยู เอช ที Milk เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จะเป็นนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นระบบของกระบวนการของ จี เอ็ม จี เอ็ม พี ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะครับผมและเป็นนมจากชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเป็นนมของเกษตรกรที่ที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ ที่นี่เลยนะครับ
ชื่อรสค่ะ
น้องรถเพจของทางสหกรณ์ชื่ออะไรครับ
นมตาวลิตค่ะ
นมตาวาลิสนะ อ่าโอเคครับ หนูเป็นคนดูแลเพจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เลยครับผม โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่นี่เลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ พบดีซี ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน